การจังหวัดตาก ท่านชูชีพ พงษ์ไชยที่เคารพ เนื่องในวาระที่เป็นมงคลประเพณีสงกรานต์และวันขึ้นปีใหม่ไทยประจำปีพุทธศักราช 2568 ได้เวียนมาบรรจบครบอีกวาระหนึ่ง ซึ่งเป็นประเพณีที่น้อมนำให้ชาวไทยแสดงถึง ความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอีกทั้งจะเป็นโอกาสที่แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ บรรพบุรุษปูชนียบุคคลและแสดงออกถึงความปรารถนาดีต่อกันแสดงออกถึงความรักสามัคคีต่อกัน การบริหารราชการจังหวัดตากภายใต้การนำของท่านชูชีพ พงษ์ไชยในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา เป็นที่ประจักษ์ชัดว่า ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ได้มุ่งมั่นสรรสร้างและพัฒนาจังหวัดตากให้มีความเจริญก้าวหน้าตามนโยบายด้านต่างๆอย่างเป็นรูปธรรม เป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตาก และเป็นผู้นำส่วนราชการเอกชนรัฐวิสาหกิจ ตลอดจนองค์กรต่างๆ ให้มีส่วนร่วมในการพัฒนาจังหวัดตากให้มีความเจริญรุ่งเรือง ตามเป้าหมายที่มุ่งหวัง ที่จะให้ประชาชนชาวจังหวัดตากดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข เพื่อเป็นการแสดงถึงความขอบคุณการขอขมาและแสดงความ เคารพคารวะตลอดจนในการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามไว้ กับผมในฐานะผู้แทนส่วนราชการประชาชนชาวจังหวัดตากขออนุญาตใช้โอกาสอันเป็นมงคลนี้ รดน้ำดำหัวและขอพรจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ และเป็นกำลังใจและเป็นสิริมงคลต่อไป ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลและโลกอีกทั้งเดชะพระบารมีแห่งองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากและครอบครัวประสบแต่สรรพสิ่งอันเป็นมิ่งมงคลมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีจิตใจเข้มแข็งปรารถนาสิ่งใดขอจงสำเร็จผลทุกประการตลอดจนมีหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปขอบคุณครับ
สาธุสาธุสาธุครับ ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดตากทั้งสองท่าน ท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่310ท่าน รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6ปฏิบัติหน้าที่ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตาก ท่านภาคภูมิบุญประมุขสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตากเขต 3ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน คหบดีพ่อค้าประชาชน ผู้นำภาคองค์กรภาคประชาสังคมภาคประชาชนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ก่อนอื่นผมต้องขอกราบขอบคุณที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเสาวนิชสุริยกุล ณ อยุธยาได้เป็นผู้แทนของ ทุกท่าน ได้นำน้ำใจไมตรีจิต คำอำนวยอวยพรต่างๆมามอบให้ผมเนื่องใน เทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยในปีนี้ แล้วผมได้มีโอกาสมาพบปะกับทุกท่าน ในวันนี้เช่นเดียวกัน พรใดๆของท่านรองเสาวนิชที่เป็นตัวแทนของท่านมอบให้กับผมก็ขอเรียนว่าขอให้พรเหล่านั้นได้น้อมนำไปยังทุกท่านเป็นร้อยพันเท่าทวีคูณเช่นเดียวกันนะครับในโอกาสที่เราได้มา พบปะ กันในวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนไหนนะครับ ฝ่ายยุติธรรมก็มีท่านอัยการได้กรุณานะครับนำในใจมาตีฝ่ายทหาร ตำรวจข้าราชการพลเรือนนะครับ เป็นภาพนะครับแห่งความอบอุ่นประทับใจที่ผม ได้รับทราบแล้วก็เช่นเดียวกับทุกท่านนะครับ ในหลายๆเวทีผมมักจะพูดสม่ำเสมอนะครับในการประชุมต่างๆว่าเราเป็นกำลังใจให้กันและกันในการปฏิบัติหน้าที่เพราะว่าถ้าเป็นข้าราชการก็เป็นผู้ที่ต้องอำนวยความสะดวกและดูแลพี่น้องประชาชนนะครับซึ่ง ข้าราชการในทุกสังกัด ที่ผ่านมานะครับที่กล่าวมาก็จะต้องปฏิบัติหน้าที่ในแต่ละภารกิจ ที่สำคัญเช่นเดียวกันเหล่านี้นะครับการยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางก็คงอยู่ในหัวใจของพวกเรานะครับทุกส่วนราชการทุกหน่วยงาน เช่นเดียวกันนะครับภาคประชาชนนะครับภาคพ่อค้า ภาคองค์กรประชาสังคมต่างก็ตั้งใจนะครับที่จะดูแล หน้าที่ในส่วนของตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อร่วมกันพัฒนาจังหวัดตากของเราตามที่ท่านรองสมนิตได้กล่าวมาเพราะนั้นไม่ว่าจะเป็นการทำงานตามนโยบายรัฐบาลนะครับหรือว่าของจังหวัดล้วนแล้วแต่มีความมุ่งมั่นตั้งใจของทุกภาคส่วนที่จะ ทำให้ดีนั่นเองเพราะนั้นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันเป็นสิ่งสำคัญที่ผมได้พูดเสมอ เวลาที่เราประชุมเสร็จแล้วเราก็จะให้กำลังใจกันเพราะกำลังใจเป็นสำคัญยิ่งในภาวะ สังคมปัจจุบันเช่นนี้ในทั้งกระแสนะครับของโลกหรือว่าภัยพิบัติต่างๆอย่างที่ทุกท่านได้ทราบมาว่าสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นมาก็เป็นสิ่งที่เราต้องพึงระลึกตระหนักเสมอถึงมิตรภาพความสัมพันธ์ที่เราจะให้กำลังใจซึ่งกันและกันเพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยได้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยในการแก้ไขปัญหาเมื่อมีเหตุภัยขึ้นมาเราก็ต้องมีสตินะครับ ตั้งสติตั้งสมาธิเพื่อแก้ไขปัญหาร่วมกันสิ่งต่างๆที่ผ่านมาที่ผมได้มีโอกาสร่วมปฏิบัติหน้าที่ทุกท่าน ก็ขอขอบพระคุณนะครับที่ทุกท่านได้กรุณาสนับสนุนการดำเนินการต่างๆให้ผ่านพ้นไปด้วยดีเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็เป็นวันที่เราได้มาพบปะนะครับแสดงความสมัครสมานสามัคคีร่วมกันแสดงพลังร่วมกันว่าเราจะ ร่วมกันพัฒนาตากนะครับทำให้ตากได้มีคนตากได้มีความสุขสดใสสดชื่นเช่นเดียวกันคือสิ่งที่ผมว่าทุกคนมุ่งหวัง เพราะนั้นตอนนี้ไป เมื่อผ่านพ้นของเทศกาลการที่เราได้มาอำนวยอวยพร กันแล้วต่อไปเราคงจะทำงานกันด้วยความสุขด้วยความอบอุ่นเช่นเดียวกันครับในวาระ ดิถีขึ้นปีใหม่ซึ่งเป็นวาระมหามงคลนี้ผมขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย บารมีของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เรื่องในวันนี้ เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระองค์ท่าน บารมีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตลอดจนพระบรมวงศาวงศ์ทุกองค์น้อมนำพรใดๆอันประเสริฐทุกการทั่วโลกล่าที่ทุกท่านเคารพนับถือ ได้โปรดดลบันดาล คุ้มครองให้ท่านได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ ถึงพร้อมด้วยจตุรพิธพรอายุวรรณะสุขะพละครับครอบครัวมีความอบอุ่นคิดหวังสิ่งใดสุขภาพแข็งแรงนะครับสมปรารถนาทุกการเฮงๆรวยๆครับ
สาธุ กราบขอบพระคุณท่าน